หลังจากคลิปจบเมื่อวานครับก็เป็นวันที่2นะผมก็ไม่ได้ออกเกมทันทีครับก็มาสำรวจดูครับว่าพวกนี้เนี่ยพวกที่มันเล่นกัน 4-5 คนเนี่ยมันยังฟาร์มอยู่เปล่านะตกลงว่ายังฟาร์มอยู่ครับยังมีพวกที่ ไปวิ่งฟาร์ม oil แล้วก็ ยังมีคนเฝ้าบ้านอยู่ครับทุกคนที่ เราก็ยังจะเล่นมันไม่ได้นั่นเองครับ ผมก็ดักอยู่สักพักหนึ่งครับแต่ว่านี่ดูดิพื้นมันเล่นผมครับมันก็ โดนเห็นตัวนั่นเองนะดวงไม่เข้าข้างเลยว่ะวันนี้เนี่ย ผมก็ดักอยู่ตั้งนานนะกะว่าจะรอมันออกฟาร์มไงแต่พื้นมันพังครับมันก็น่าจะเห็นตัวครับผมก็งงครับมันก็เห็นผมเลยนะแต่ว่าไม่ยอมออกครับแต่ดูนี่ นี่เลยครับมันเรียกเพื่อนมันมา เฮ้ยมันหลอยผมว่ามันก็อยู่แต่ในบ้านไงวันนี้ผมก็เลยพอแค่นี้ครับก็ออกเกมแล้วก็จะรอล้างแค้นในวันถัดไปนั่นเองครับและแล้ววันที่3ของเราก็มาถึงนั่นเองครับนี่แหละครับสิ่งที่ผมเจอบ้านผมก็โดน raid ไปนั่นเองครับนี่กะว่าจะมาล้างแค้นไงแต่พอผมไปดูชื่อคนที่ raid ปั๊บนี่คือมันเป็นเพื่อนผมครับก็เป็นคนอินโดที่ผมเล่นกันประจำนะมันไม่รู้ไงว่าบ้านผมเนี่ยมันก็จัดไปนั่นเองครับผมก็เลยตามไปเล่นกับมันเนี่ยเพื่อจะไปล้างแค้นนั่นเองครับ ตอนนี้เราก็ จะมาถึงบ้านมันแล้วมันก็แชร์วิวให้ผมเลยนะนี่ ไปดูบ้านมันซะหน่อยครับว่าเติบโตขนาดไหนกัน โอ้โหดูดิข้างนอกก็มีเป็นอัพไฮครับเพราะว่า น่าจะรวยนะ ดูดิ เอาว่ะอันนี้มันคือมันเติบโตเลยครับไปจัดบ้านผมมาไงตอนจะออกเกมนี่คือมีพวกไดนาไมต์แล้วก็ดินปืนนี่ก็เยอะอยู่นะ โดนมันเล่นซะแล้ว เดี๋ยวไปดูดินปืนมันครับว่ายังมีพอเรทเปล่านะ ไม่เฮ แค่นี้เองอ่ะเอาเลยไงครับ เฮ้ยนี่ใช้ได้อยู่มีบ้องอยู่ครับทุกคน เราก็ยังพอมีหวังนะ โอเคเดี๋ยวจัดของซะก่อนครับแล้วก็ไปดูบ้านนั้นนะว่ายังอยู่เปล่านะวันนี้ก็วันที่3เลยไง จะดูว่าพวกมันยังอยู่เปล่าครับทุกคน เราก็จะได้เล่นคืนครับ ไปครับตอนนี้ก็พร้อมรบนั่นเองครับทุกคนก็จัดชุดเต็มไปเลยนะ M4 แล้วก็ชุดเหล็กเนี่ย เดี๋ยวไปดูบ้านมันครับว่ายังอยู่เปล่านะวันนี้เนี่ยเผื่อว่ามันจะโดนเรทไปแล้วไง ไปลองดูซะหน่อยครับ ตีที่เห็นนี่มันเรดบ้านผมนะถ้าเป็นคนอื่นนี่ จบเลยครับ คือความหวังของเราก็ดับศูนย์ไปเลย มาเดี๋ยวบินไปดูครับทุกคนก็ที่ออยนะ นี่ครับบ้านมันก็ยังอยู่นั่นเองนะ เฮ้ย บักบอมปะเนี่ย มีเตาอยู่บนบ้านครับ บ้านมันก็เหมือนเดิมนะ อยู่เปล่าวะ เฮ้ตามนี้เลยครับตอนนี้คือพวกมันก็ไม่มีคนอ่อนนะเล่นกันหลายคนนะแต่ก็ ไม่เห็นจะอ่อนเลยครับทุกคนก็เดี๋ยวเราก็ค่อยมาจัดนั่นเองนะ เดี๋ยวตอนนี้คือไปช่วยเพื่อนก่อนครับเหมือนกับมันไปสู้กับใครก็ไม่รู้ครับเนี่ยเห็นยิงอยู่นะเดี๋ยวเราก็ไปยิงก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวค่อยมาเล่นนะบ้านนี้ แถวนี้ก็ยังมีบ้านครับดูดิมีรถอยู่ในบ้านนะตรงนี้เนี่ย ยังมีคนเล่นอยู่ว่ะ นี่ ตรงนี้ก็อีกหลังหนึ่งบ้านใหญ่ก็เยอะอยู่นะ เป็นเชื่อตัวนี้ว่ะที่มันหลอยผมรอบก่อนนะ ผมว่าบ้านมันก็น่าจะเป็นหลังแถวๆนี้เลยครับ เดี๋ยวเราก็ไปเอาเพื่อนมันก่อนนะ เดี๋ยวตอนนี้ไปดูเพื่อนนะครับไม่รู้ว่ามันทำอะไรเนี่ยเห็นยิงคนอยู่ มันเรดอยู่เหรอ อยู่ไหนวะคนเนี่ยอยู่ในบ้านนั่นเหรอ เป็นบ้านคนหรือว่าบ้านบอดวะเนี่ยหลังนี้เนี่ย เดี๋ยวไปขึ้นดูครับเผื่อมันจะเข้าได้นะ บ้านก็น่าจะย่อยเลยนะทุกคนดูดิ นี่ ยังมีคนอีกเหรอ เฮ้ยนี่ครับมีเสียงเท้าอยู่นะ เอา ตัวเปล่าเองครับ เอาบิ้วไปเลย นี่ยึดมาเลย นี่ อันนี้มันเรดบ้านหรือว่าอะไรวะเนี่ย อ๋อ มีของพวกนี้เต็มไปเลย มาเดี๋ยวรื้อทิ้งเลยครับบ้านนี้นะ ตอนนี้คือ เดี๋ยวก็ไปเอาระเบิดนะ จะเจาะบ้านเมื่อกี้ครับเนี่ย เราก็ต้องจัดการไง นี่ เราก็ต้องเล่นพวกที่รวยครับ รื้อทิ้งไปเลยครับหลังนี้ นี่ แค่นี้เลยครับ เอาไม่เอาของล่ะ ปิดไว้เลยมันก็มีพวกเชือกพวกนั้นอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวไปเก็บของแล้วก็ไปกันครับ เฮ้ย เอาเลยครับ มีคนยิงกันแล้ว นี่ไง มันใช้ M4 ล่ะ จัดไปครับทุกคน เจอคนแถวนี้ว่ะเฮ้ยยังพอมีคนอยู่นะ เดี๋ยวไปดูซะหน่อยครับน่าจะอยู่แถวช็อปนะ ตอนนี้ตัวผมก็หิวน้ำด้วยเนี่ย จะตายก่อนปะเนี่ย ต้องไปหาน้ำมาดื่มแล้ว อยู่ไหนวะแถวนี้นะเมื่อกี้เนี่ยเสียงมา เฮ้ยสองคนเลยครับอยู่บนช็อปนะ เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ ไปลงแบบนิ่มๆเลยก็ไปไล่ยิงเลยครับ โอ้ตรงนั้นหนึ่งตัวนะ3คน เดี๋ยวเอาพวกนี้ก่อนครับ เรียบร้อย ร่วงไป2อีกตัวมาแล้วครับตัวที่มันยิงกันอยู่นะ ไม่รู้ว่าเป็นพวกเดียวกันเปล่านะ มาปะ นี่ เห็นขาก็ยิงไปสิ นี่ครับ M4 ยึดมาเลย โอ้ พวกนี้มันมาย่อยของเหรอ มีของฟาร์มอยู่ครับเนี่ย เสร็จเราแล้วครับสองคนนี้ ตัวนี้ก็ M4 มีกระสุน ใช้ได้อยู่ครับของพวกนี้ เฮ้ย โอ้โห ไอ้นี่โคตรเนียน เฮ้ย ตกใจหมดเลยครับ นึกว่าเพื่อนนะโดดมาเนี่ย เกือบร่วง เหลือ15เลยครับผมเนี่ย ดีที่ไม่ตายนะ ผมก็มีปืน2กระบอกเนี่ย อีกปืนมันกระสุนหมดไง เฮ้ย เกือบเลยแก พวกเมื่อกี้เลยครับเนี่ย โอ้ไอ้นี่ก็ M4 ได้มา3กระบอกแล้ว เก็บมาเลยครับ ไปเจอพวกรวยเฉยเลยเนี่ย อะไร400รองเท้าหายใช้ได้เลย
Follow me.
รอดูครับเผื่อพวกมันจะมาอีกนะ โอ้โห จ้อยนานแฮปเนี่ย ดูดิ อะไรจะได้ 2,000 ละ พวกนี้มันของจริง ผมว่ามันมาย่อยทีเดียวอ่ะ แบบเยอะๆเลยอ่ะ น้ำมันมันไม่มีเหรอ ไปแฮปเอามอเตอร์ไซค์มันกลับบ้านนะ ไปเลย มอเตอร์ไซค์ฟรีของพวกเมื่อกี้เนี่ย ยังมีมาวะ แถวนี้คนมันเดือดยังวะ แถวบ้านก็ไม่เจอเลยนะ พอมาโซนนี้ก็เจอแล้วเนี่ย หลายตัวอยู่ เดี๋ยวไปแฮปกลับบ้านก่อนนะ เดี๋ยวไปเตรียมระเบิดแล้วก็ ไปเรดนั่นเองครับ จะเอารถนี้เหรอ ของฟรีครับ ขึ้นไปเลย เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์มันก็จะตามได้ไง มันจะขึ้นในแผนที่ครับ อันนี้มันเป็นรถ drop มันก็ ขับนี่ดีกว่านะ ไปเลย ไปเตรียมของแล้วก็ไป raid กันเลยครับทุกคน มาครับตอนนี้ก็ ได้เวลาที่เราจะไปเรดนั่นเองครับ
Follow me.
มันก็ไม่เล่นนะวันนี้ยังไม่เห็นอ่อนเลยก็เอานะ มันก็ต้องเรดนั่นเอง มันก็วันที่3เลยไง
Wait for me.
มาถึงแล้ว ยังอยู่ไหม เงียบสนิทเลยครับพวกนี้ เล่นเยอะแต่ก็ไม่มีใครออนเลยครับ เฮ้ย เพื่อนมันเปิดทางขึ้นเหรอ ตกใจหมดเลย เดี๋ยวเจาะลงไปเลยครับบ้านมันก็2ชั้นเองไง เฮ้ยบล็อกครึ่ง เอาเพื่อน นี่ บล็อกครึ่งว่า อย่างนี้คือต้องเจาะลงตรงนี้แล้วเนี่ย มันการระเบิดว่ะทุกคนมันก็2ชั้นก็จริงนะแต่นี่มัน2เลยว่ะ นี่พวกนี้ เดี๋ยวเราก็เจาะลงไปแล้วนี่ มันก็เป็นบันไดพับไงตรงนี้เนี่ย แต่ก็จะลงชั้น1เลย เอาเลยเพื่อน ต่อเลย เพื่อนมันมีระเบิดน้ำมันแล้วว่ะ ไดก็หมดตรงนี้ไปเลยครับเมื่อกี้เนี่ยมันพาแค่2แต่ก็เอาครับระเบิดน้ำมันแต่มันก็ใช้เยอะอยู่นะ นี่เหลืออีกครึ่งหนึ่งครับ มันพาเท่าไหร่วะระเบิดน้ำมันเนี่ย เฮ้ยมันจะยัดบ้องเลยครับ ระเบิดหมดแล้วนี่ เจอประตูแล้วตอนนี้เราก็เข้าห้องกลางได้เลยนะ ไม่ แค่นี้เองเหรอ เรียบร้อยครับเฮ้ยเจ็บตัวละโอ้โห ดูดิ หลายคนมากแล้วในบ้านเนี่ย บอกแล้วว่าพวกนี้มันเล่นเยอะ โอ้โห5 คนแล้วนอนตรงนี้เนี่ย ร่วงไปซะ ยิงไปเลย นี่แหละพวกที่ผมเจอ โอ้ย โอ้ ยิงปืนเยอะอยู่นะ เจอบิวแล้ว ระเบิดเพื่อนหมดอ่ะนี่3 ลูกจัดเลยครับ พังไปซะบ้านหลังนี้ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาเก็บดินปืนมาเนี่ยดูดิโอ้โห หลายพันเลยครับเนี่ยเป็นหมื่นเลยผมว่าเนี่ย เราก็เข้าทุนมาเลยนะ ใช้ใบลูกบ้องเท่าไหร่เนี่ยไม่กี่ลูกเองนะแล้วก็ได้น้ำไม้อีกนิดนึงครับ เก็บมาเลย ไอ้พวกเล่นเยอะนี่ไง เดินฟาร์มชุดเต็มกัน4 คน มาไล่ดูของในศพครับ โอ้โห น้ำมัน อย่างเยอะดูดิ
Wait for me.
เฮ้ย 4-5,000 เลยครับน้ำมันมาเนี่ย เหลือเฟือแล้วทีนี้
Follow me.
แค่1,000นี่ผมก็บินได้ทั้งวันแล้วเนี่ย เก็บมาเลย นี่แหละพวกนี้ของจริง มันก็อยู่ใกล้ออยไงไปไล่เก็บตลอดเลยเนี่ย ดินปืนก็เยอะครับเนี่ย นี่ มาดูของในกล่องครับก็ แค่นี้เลยนะก็ของทั่วไปครับ แต่ก็เรามาเอาบ้านมันไง โอเคเดี๋ยวไปดูชั้น2มันครับว่า ขึ้นไงวะเนี่ย รื้อไปเลยครับ เฮ้ย ยังมีตัวนอนครับโอ้โหเมื่อกี้ก็5 คนละ อันนี้ก็6 คน เยอะจังวะ นี่อีกตัวหนึ่งครับ5 6แล้ว ยิงไป ไอ้พวกนี้
Follow me.
มานี่เลยเพื่อนชั้น2ยังมีของ เราจะได้ล้างแค้นยังเต็มอิ่มแล้วเดี๋ยวค่อยรื้อนะบ้านมันเนี่ยเดี๋ยวไปไล่ดูของก่อน ลองดูครับที่มันการระเบิดครับนี่ สองชั้นแบบนี้เลย ดีถ้ามันมีประตูลงอยู่นะ มาดูของในเตามันครับ นี่มีถ่าน เฮ้ยตรงนี้อีกคนหนึ่งครับโอ้โห เท่าไหร่เลยวะข้างล่าง5บน2 7คนเลยครับหลังนี้เอาเรื่อง มาตอนนี้ก็เก็บของมาเรียบร้อยเลยครับก็กลับบ้านนะเราก็ จัดได้สักทีหนึ่งครับบ้านมันเนี่ย เก็บไปเลยครับ โอ้โห ทีนี้เลยครับดินปืน ครึ่งกล่องไปเลย ยังมีกำมะถันอีกครับยังทำได้ นี่ ไปเรทได้ทุกหลังแล้วในเซิร์ฟนี้เซิร์ฟมันก็ไม่กี่วันเองไง 3-4 วัน ไปลุกแล้วครับลากมันเลย จะให้มันตกใกล้ๆบ้านครับเดี๋ยวมันก็จะมีคนมานะ มาแล้ว นี่ครับตกแล้ว ข้างบ้านเลยนะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปปิดด้วยครับเดี๋ยวมันก็จะมีคนมานะเหมือนกับไอ้ผู้มันมีพลังแฝงเนี่ยมันยังอยู่นะเซิร์ฟนี้เนี่ยเดี๋ยวผมยิงมันได้รอบก่อนนะที่มันใช้กลเบา นี่ตกลงว่ามันมีวิชาจริงๆครับเนี่ย ปิดไว้เลย เฮ้ย สบายแล้วครับ พอมันตกข้างบ้านนะ เฮ้ยเพื่อนมันลากป้อมมาเลยเหรอ เอา ไปซะละนี่ ปล่อยให้เราอยู่คนเดียว แต่ก็มีป้อมอยู่ครับมันบินเข้ามาดิเดี๋ยวป้อมมันก็ยิงครับเนี่ย วางตรงนี้ไปเลยครับ มาดูของฮอกันครับ ของก็ครบเลยนะที่บ้านเนี่ย มี M4 C4 มีทุกอย่างแล้ว แต่ก็ยิงไปนะ เราก็จะได้ไม่เสียของนั่นเอง เดี๋ยวรอไฟกันครับทุกคน นานจังวะเนี่ย แต่ก็ไม่มีใครมานะ น่าจะเงียบแล้วเซิร์ฟนี้ 3 วัน มาแล้ว เฮ้ย โอ้โห นี่เลยครับ นานๆครั้งนะกว่าจะมา ก็เป็นฮอนั่นเองครับ เก็บมาเลย ของโคตรดี นี่ ได้ AK แล้วก็ฮอครับ เอาเรื่องว่ะรอบนี้ แต่เพื่อนมันหลับยาวซะละ แล้วก็ แค่นี้แหละ เดี๋ยวไปเก็บของนะ ได้ฮอมา ไม่อยากจะเชื่อ นี่ครับ มันยากอยู่นะที่มันจะ drop เนี่ย ไม่ค่อยได้แล้วเนี่ย เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเซิร์ฟนี้ครับก็อยู่ต่อเพื่อจะไปล้างแค้นนั่นเองครับ ตอนนี้ก็จัดการไปเรียบร้อยแล้วทุกคนบ้านมันก็ไม่ค่อยจะเหลือเลยนะเซิร์ฟนี้ ไม่รู้ว่าผมจะอยู่ต่อเปล่านะ ก็ รอดูก่อนแล้วกันครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมก็ไปก่อนแล้วกันครับ ยังไงก่อนจากไปก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ
Ooh, you're so obsessive, send another desperate message. On your knees, I got you begging. I forgot I meant to mention, yeah. You ain't nothing when you tryna be slick.